ความเสียหายร่องรอยในอดีตนะครับถือว่ายังหนักอยู่ครับ ก็มาพายเรือกันละเยอะจริงๆ
โคมโคม จานยักษ์
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
ชิมหมูก่อนนะ
ฟ้าใส ฟ้าใสกี่ขวบแล้วครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับอ๋อ
ตอนนี้ไปช่วยน้ำท่วม
ปางช้างแม่ตะมาน ร่องรอยหลังน้ำท่วมแม่แตงปางช้างโอ้โห เป็นโคลนเป็นดินแตกเลย นี่ครับ เป็นโคลนแล้วก็พอแห้งแล้วก็แตกระแหงแบบนี้นะครับ ทิ้งความเสียหายร่องรอยในอดีตนะครับ แบบนี้เลย เป็นโคลนหนานะครับเนี่ย แล้วก็พื้นที่ มุมกว้างบริเวณ พื้นที่รอบๆก็ เต็มไปด้วยโคลนนะครับ นี่ตรงกงต้นกล้วยเหลือครึ่งเดียวครับ นึกถึงในอดีตนี้ น้ำน่าจะรุนแรงมากๆเลยนะครับช่วงนั้นเราไม่ได้เข้ามานะครับเพราะว่าเข้ามาไม่ได้เนาะ ก็ได้แต่อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดแล้วก็ช่วงฟื้นฟูนะครับถือว่ายังหนักเลยครับที่ กึ๊ดช้างแก่งกืดนะครับอำเภอแม่แตง โอ้โหดู โคลนหนา ร่องรอยความเสียหาย
ช้างตัวนี้ปกติจะเป็นปางช้างหมดเลยเนาะ ย้ายช้าง
โอ้ร่องรอยความเสียหาย
ได้ผมมาหลัก ดูที่เฟอร์เนี่ย
โอ้ น้ำยังแรงอยู่เนี่ย
น้ำหมดน้ำหมดเลยเนี่ย
นี่พังหมดเลยครับโอ้โห โอ้โห อัปเดตความเสียหายแล้วก็จะมาเที่ยวคาเฟ่ที่นี่นะครับบางร้านก็น่าจะเปิดแล้วแต่ว่าโซนนี้คือ โหหนักเลยอ่ะร้านนี่คือแบบชำรุดไปหมดแล้วนะโอ้โห รุนแรงรุนแรงครับ ร้านไหนเปิดหรือเปล่า อยากมาอุดหนุนโอ้โหโซนนี้ไม่เปิดครับ
มีกันล่างนี่
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลแก่งกืดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมบอกว่า ระดับน้ำลดลงไปแล้วแต่ก็ยังคงความรุนแรงนะครับโอ้โหแล้วก็ซากความเสียหายที่ผ่านมานะคุณเองเนาะครับ
ร้านค้าที่เราเคยมากิน อาหารริมน้ำแตง
ครับ
ไปหมดแล้วนะไม่ที่ไม่เปิดสักร้านจะมีร้านอาหารตามสั่งอยู่ร้านหนึ่งเปิดเนาะ
โอ้โห ครับ
นอกนั้น
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วค่ะ
โอ้เสียหายจริงๆเนาะ
เจ้า
ก็เอาใจช่วยให้แต่ละร้านนะบางร้านก็เริ่มฟื้นฟูเริ่มซ่อมแซมกันแล้วนะครับเพราะว่าจะต้อนรับช่วงหน้าหนาวเนาะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปกินข้าวคาเฟ่แล้วกันนะเพราะว่าคาเฟ่น่าจะรอด
ครับ
ให้ดูบรรยากาศน้ำแตงไหลเชี่ยวไปก่อน
แต่ถือว่าเชี่ยวนะโอ้โหดู ครับ อ่ะก็ ปางช้างอะไรก็กระทบไปหมดเลยนะครับช่วงที่เป็นข่าวที่ผ่านมานะครับ รุนแรงหนักหนาสาหัสจริงๆถนนก็ทรุดนะครับ
ดูถนนทั่วไปเลยนะพี่
นี่
โอ้
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
โห
เสียหายหนักครับแม่แตงครับ
เจ้า
ก็เชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะนะครับเนาะ ครับ ช่วงนี้ก็จะหน้าหนาวแล้วนะครับ โอ้โห แม่แตงนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราไม่ได้เข้ามาเลยนะช่วงตอนที่น้ำท่วมนะครับเพราะว่าเข้ามาไม่ได้นะ
แม่แตงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่หน้าเทศกาลสงกรานต์นะจะมีวัยรุ่นหรือชาวบ้านเพิ่นมาเที่ยวกันเยอะนะคะมาล่องแก่งมาล่องแพแล้วก็มากินข้าวริมน้ำแบบนี้เลยนะ
หน้าหนาวก็จะมีแคมปิ้งนะครับแต่ว่าจุดแคมปิ้งรู้สึกว่าจะเสียหายไปเยอะเลย
แต่
ครับ
ค่ะ ก็จะมีร้านอาหารร้านข้าวเปิดอยู่หนึ่งร้านนอกนั้นก็คือไปหมดเลย
โอ้โห
ร้านนี้โดนก่อนมาโดนจ้า
หนักมากครับ ตรงนี้ก็เปิดอยู่นะครับบางร้านนะ นี่ ครับ
นี่ปกติเขามากินร้านนี้ ปิดปิดทุกร้าน
โอ้โหล่องแก่ง
นี่
ครับ
ปิดหมดเลยพี่ ไม่ได้กินแล้วเจ้า
โอ้เสียหายเลยนะเนี่ย
ตอนแรกเราไม่รู้เราไม่ได้โทรมาเช็คนะคะเราจะนั่งกินเป็นซุ้มๆติดริมน้ำนะแต่ตอนนี้
ครับ
ไปหมดแล้วค่ะทั้งเธอทั้งแถบเลย
น่าจะได้ไปโซนคาเฟ่ดีกว่าเนาะโซนนี้
จัดไป
เสียหายหนักเลย นู่นกำลังต่อเติมซ่อมแซมกัน
โอ้โห
โอ้โห
น้ำแรงมากค่ะปีนี้
ครับ หนักจริงๆครับท่วมมาถึงบนนี่เลย ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมแซมหรือว่าจะปล่อยร้างทิ้งไว้นะครับ โอ้น่าเห็นใจจริงๆ โอ้โห นู่นมีล่องแพอยู่นะครับ
เป็นยังเอากี่ข้าวสักท้องต้องกัน
โอ้คาเฟ่ตรงนี้เปิดอยู่อ่ะ
จังเกิล
เติมพลังกันก่อน
จังเกิลเดอะคาเฟ่
Jungle The Cafe
ว้าวทางลงเหรอ
อ่ะน่าจะเปิดนะครับ
พามากินข้าวกินกาแฟก่อนนะ
เนาะ ครับ
จากที่คิดไว้นึกว่าเปิ้ลปรับปรุงอะไรเรียบร้อยยังนะคะโทรมาเช็คก่อนได้เวลามาเที่ยวนะแต่ร้านกาแฟตรงนี้เปิดเพราะว่าอยู่สูงกว่าระดับน้ำนะ
เราก็สุ่มกันมานะครับคิดว่าน่าจะ ปรับปรุงบูรณะแล้วแต่ว่าที่ไหนได้โอ้โห
ยังเลย
เกินเกินเยียวยานะครับ
แม่น
นะ
โอ้เมื่อกี้เดี๋ยวลงทางนี้นะ
ครับ
ฟีนระวังนะลูก
โอ้นี่มีล่องเรือแล้วกันละเนี่ย ครับ ไปนู่นแล้ว
เลือกที่นั่งได้เลยเป็นร้านคาเฟ่วิวสวยๆนะคะ
ป่ะ เติมพลังก่อน กาแฟหลักสิบรสชาติหลักร้อยวิวหลักล้านเนี่ย
เมนูของกินเล่น หลากหลาย โอ้กาแฟมีหลายที่นั่งหลายโซน
แวะแวะเติมพลังเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวปางช้างกันต่อเนาะ
เจ้าเดี๋ยวไปดูน้องช้างเนาะ
ครับ ช่วงตอนรออาหารนะครับ
มีลำธารไหลผ่านค่ะแล้วก็ข้างหน้า ข้างล่างก็จะเป็นน้ำน้ำแตงเราเลยเนาะ
ครับ
แตงท่วมสูง
ไม่น่าเชื่อเนาะ ว่า รุนแรงแบบถึงขั้นแบบ เต็มสิบเลย
มีโซนข้างล่างนะนี่
โอ้ส่วนข้างล่างก็น่านั่งอะเนี่ยครับ
แม่นเพราะเราจะไม่เห็นหลังคา
ข้างล่างก็น่านั่งนะครับ
โซนหลานมาข้างล่างดิก้า เย็นตัวอ่ะพี่ทิพย์ นี่ไง
โอ้โห อันนี้คือชำรุดใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยโดนกัดซอ
ครับ โอ้โห ใช้ได้เลยแต่ว่าคาเฟ่เปิดอยู่ มาเที่ยวกันได้ แล้วก็เหมือนจะมีให้ร่องแพร่อง
ตรงนู้น
เรือได้นะ
นี่มาละ
ครับ
เราก็เคยล่องมาครั้งหนึ่งนะแพก็เคยล่องเรียบร้อยปะโทล่องช่วงแบบหน้าฝนน้ำเชี่ยว
นู่นไปละ สนใจอีกรอบไหม
ๆยัง
<laughs> ขอเป็นผู้ดูที่ดีแล้วกันนะครับนู่น
กลับมาคึกคักแล้ว แต่ว่าโซนนั่งกินนั่งอาหารยังไม่ได้ปรับปรุงนะ
ครับ
กำลังเริ่มเนาะ
น่าจะ
อีกนาน
น่าจะทันต้อนรับหน้าหนาวนะครับหรือเปล่า
ทันอยู่ทันอยู่
ครับ
ประมาณเดือนนึงก็น่าจะเสร็จแล้ว
นักท่องเที่ยวก็มาพายเรือกันละ ว้าว
มาอุดหนุนได้มาแอลแม่แตงเจ้าแก่งกึ๊ด เนาะมาอุดหนุนชาวบ้านจะได้ฟื้นตัวไวๆนะคะ
ครับมาเที่ยวกันเยอะๆเนาะ
ค่ะ
ครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องมาให้ได้นะครับ นะ
หน้าร้อนก็มาคลายร้อนที่นี่นะ อืม เดี๋ยวจะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าช่วงไหนเนี่ยเพิ่นเปิดหรือยังเนาะร้านอาหารริม น้ำแตงเนาะตอนนี้ยังมาเปิดเจอนะ วันนี้เราถ่ายก็ปล่อยพรุ่งนี้เลยก็คืออัปเดตสุดๆละ
ครับ
เจ้า
ถ่ายวันนี้ปล่อยพรุ่งนี้เนาะ
เจ้า
ครับ
มาแล้วเมนูแรก ส้มตำหมูยอจานใหญ่มากถึงราคาจะแรงแต่ จานใหญ่มากดูมือ
ถ้าถ้าจานขนาดนี้ก็โอเค
เทียบกับสองจานอะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
ข้าวผัดรกรัก
มันเป็นเมนูแนะนำก็
มันแปล
อ๋อ
เลยเอาลองมาสิไม่รู
ว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวต้องถามพนักงานเสิร์ฟนะ
้ แต่เขาบอกว่า มันเอามาผัดกับพริกไทย เนี่ยอะไรประมาณเนี้ย
เยอะมาก
เยอะดูจานนะพี่ทิพย์นะขอโทษนะ
คือราคาอาจจะ
ราคาร้อยกว่าบาทนิดๆจริงแต่พอดูขนาดจาน
อาจจะขึ้นสูงแต่ดูขนาดของปริมาณนี่คือบอกว่าเยอะจริงๆ
โคมโคม
ครับ
มาหลายๆคนนะ สั่งหลายอย่างนะเขาก็สั่งซะคนละสองอย่างเลยนะ
ครับ โอ้โหกินไม่หมดก็ห่อกลับแล้วกันนะ
อ่ะ มอบให้เจ้าของ
ครับ
ข้าวผัด
นะ
ข้าวผัดลกลักข้าวผัดหมูลกลัก
ลกล่างมามิ่นทะลุยเลย
ครับ อ่ะ
ชิมนะ ชิมด้วยนะ มา
ส้มตำก็เด็ดนะ อ่ะกิน
ชิมนะชิมเลย
ใช่ไหมก็กินเลย
ครับ
เข้มข้นขนาดเลย เปรี้ยวๆหวานๆ อันนี้ข้าวผัดอร่อยมาก
เมื่อกี้ชิมส้มตำยัง
อืม ชิมแล้ว
เอาชิมแล้วเนาะ
อืม
อันนี้อะไรนะครับ
ซีอิ๊วไก่
ผัดซีอิ๊วไก่โอ้เยอะมาก
อื มกินด้วยกัน
ครับกินด้วยกัน
ว้าว
จะกินหมดไม่นอนะมากันสามสี่คนครับ
ดู แอบกินส้มตำเด็ด
ครับ
สามรสของจริง อืมตำส้ม
มากันหลายๆคนนะครับหารกัน
ต้องมากันในหลายคน
หลายๆคน
ครับ
อืม โอ้ย
โดนใจวัยรุ่นตอนปลายเลยครับ
ดูความเป็นผัดซีอิ๊ว
อ่ะผัดซีอิ๊วสักหน่อยนึง ครับ
ผัดซีอิ๊วผัก
ครับ
ช่ำๆ
เขาบอกว่า
เราเห็นปริมาณแล้วก็โอ้โห
สมราคานะ
ตาลุกวาวใช่สมราคาแล้วครับ
โอเคแล้ว
อืม
ราคาขนาดนี้แล้วก็ ปริมาณอาหารขนาดนี้นี่ถือว่า โอเค ไป
มาแต่ละจานไปที่โอ
ผัดไทยกุ้งสดโอ้โห
้ จานยักษ์
คุ้มหนา
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มครับ
คุ้มนะ
คุ้มคุ้มกับขึ้นดอยมา
ดูขนาดดูขนาดตัว
กินสองคนอิ่มอ่ะตอนนี้เราก็สั่งคนจานไปเลย
ครับ ครับ
อืม
อืมชิมเลยแล้วกัน
ลองชิมลองชิมดูครับ
สีสีสันนะไปทิมนะ
ครับดูใกล้ดูใกล้
สีสันจัดจ้านแล้วอ่ะแบบไม่ต้องปรุงอ่ะ
รสชาติดีเลยนะ
มีกุ้งหลายตัวเลย
ครับ ครับ
ใช่
อ่ะกินกินกิน
ผัดไทยกุ้งสด อือหือ ที่หนึ่งเลย
ที่หนึ่งเลยใช่ไหม
ที่หนึ่ง
อืมครบรส
<laughs> ถ้าสาย
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ถ้าสายเส้นนี้คุณเอียงนี่สู้ไม่ถอยครับ
ที่หนึ่งเลย
ครับ
เหมือนผัดไทยเส้นจันทร์อ่ะเหมือนผัดเส้นจันทร์ผัด ผัดแนวแบบ ผัดเส้นจันทร์อ่ะ
แต่ปรุงมาแล้วเหรอ
อืม
อืม
มาแล้วจ้าเมนูหลานๆข้าวไข่เจียวจ้า
ปิดท้ายด้วยของหลานนะครับอะไรเอ่ย ข้าวไข่เจียวกับ
แล้วก็หมูทอดงา ว้าว
บิ๊กเบิ้มจ ริงๆนะครับ
แต่ละจานยากมาก
ครับ โอ้โห
หลานๆกินยังไงให้หมดซะก่อน
กินยังไงเนาะ ครับ
อืม
ชิมหมูก่อนนะ
อ่ะลองชิมหมูหน่อย
หมูขอโทษนะกรอบๆ จิ้ม อืม อืมอร่อย หอม อืม น้ำจิ้มก็แซ่บ อันนี้อร่อยมากกับแก้มชั้นดีเลย
นอก
จริง
<laughs> นอกจากปริมาณแล้วก็รสชาติก็ถือว่าโอเคลงตัวนะครับ
อร่อย อร่อย อืมลงตัวเลยเจ้า
ครับ
เด็ด มาแอลกันได้เจ้า
Jungle The Cafe โอ้เจอน้องช้างด้วยเนี่ยตัวโตๆเลยนะครับ ดีครับ
โอ้
<laughs> ว้าว
ช้าง
โอ้โหแวะปางช้างก่อนกลับนะครับตัวใหญ่มากครับนี่
ดูช้างดูดอย
ดูแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์นะแข็งแรงนะครับอืม
โอ้ ย
น่ารักน่ารัก <laughs>
น่ารัก
ที่นี่เขาเลี้ยงปล่อยนะครับว้าว
ไอ้มันมีขายอาหารจ้างเนาะคุณกะ
อ๋อมีนะ ชื่อน้องอย่างครับเนี่ย
ฟ้าใส
ฟ้าใส ฟ้าใสกี่ขวบแล้ว สิบสองโอ้โหน้องฟ้าใสสิบสอง
ตอนนี้เราอยู่ที่ดูช้างดูดอยนะคะบ้านช้างตระกูล
ครับ
เออเดี๋ยวเอาอาหารมาเฮ้อะไปไปเราไปซื้ออาหาร
แสนนะ ว้าวเราไปซื้อของมาให้น้องก่อนมาอัปเดตสถานการณ์หลังน้ำท่วมที่
น้องฟ้าใส ใช่
แม่แตงแก่งกึ๊ดนะคะปางช้าง
โซนนี้ท่วมไหมครับ
ท่วมก่อน
ท่วมถึงประตูตรงนี้ครับ
โอ
โอ้
้
ก็กระทบ
หมด
แต่ละที่เนาะครับ
ทั้งหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวหาซื้อ อาหารให้น้องช้างหน่อยนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับแม่แตงครับมาอุดหนุนอาหารน้องช้างมาเที่ยวคาเฟ่มาอุดหนุนร้านค้าต่างๆเนาะเพื่อกระจายรายได้ให้กับชุมชนเนาะ
จ้า เขาจะมี
ครับ
เนี่ยตะกร้าละร้อยเอาเหรอ
อาหาร เอา
คนละตะกร้าสอง
ไป
ตะกร้าละร้อย
โอ้โห
เสียจำ
เราน้องๆนี่น่ารักน่าชังมาก <laughs> สวัสดีจ้าโอ้ตัวโตๆเลย
เอาละเนอไปที่เนอ
อ่ะ
อุ้ยมันเต้นร้องเต้นเต้น
ตะกร้าละร้อยนะจัดไปครับ
ได้
พี่เราไปที่ตัวเล็กเร็ว
ว้าย
ไปเดินไปที่ตัวเล็กเร็ว
ให้ฟ้าใสด้วยอ่ะให้สามตัวนี้ก่อน
ทำไมไม่ยก
พี่ฟินเป็นตัวใหญ่เลย
ไปเลยครับไปเลยครับ
มือฟ้าใสเนี่ยแต่กี้เราบอกจะไปให้ฟ้าใส
อ่าใช่ให้ฟ้าใสเลย
ฟ้าใสนั่งรอแล้วอ่ะโอ้ย ฟ้าใสน่ารักมากเลยฟินดูไปให้ฟ้าใสนู่น ลูกฟ้าใสนั่งรอน่ะ
อะไรมาให้ฟ้าใสนั่งรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้อ่ะไปเลยไปเลย
ตัวเล็กยังมาได้กินเนอะฟังพูดนะ
มาเที่ยวกันได้เนาะครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
ก็วางสิลูกเออ
อันนี้จุดนี้เปิดให้บริการเรียบร้อยนะคะบางจุดก็ยังปรับปรุงอยู่นะคะ
ครับ
มาเที่ยวได้แล้วช่วงนี้แต่ร้านค้าที่นั่งริมแก่ง
น้ำแตง
นี้ยัง
ครับ
บูรณะอยู่
โซนแก่งกึ๊ดนี่เสียหายหลายแสนจริงครับ
ตอนนี้ยังมีอยู่นะยังกินอยู่
ครับอ่ะน้องเขาหิว
กำลังใจเนาะ น้องช้างกันนะคะ
ครับ
โอ้หนึ่งร้อยบาทได้อิ่มเลยนะ โอ้มีกี่เชือกคะที่นี่ มีช้างกี่เชือกครับ เออมีกี่มีกี่ตัว
สิบกว่าอ๋อมีสิบกว่าตัวสิบกว่าเชือก
มีน้ำทันหมดเนาะ มีน้ำทัน
โซนนี้หนีน้ำทันเนาะ อ่ะไปดูฟ้าใสหน่อยชอบฟ้าใสมากเลย โอ้โห
จับได้ไหมอ่ะ
ตรงไหนน้องนั่งตรงไหน
นั่งทางนี้ครับ
มันจับจับได้ไหม
เรียกไหม เรียวนี่เร็ว
ตัวใหญ่มากเลยลูก
พี่เบียร์
เดี๋ยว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 
พี่ฟินฟินดูเบียร์นี่ พี่ฟิน
โอ้โหน่ารักมาก
ฟ้าใส
ฟ้าใสฟ้าใส
เลย
ครับ
เออยืนเลยยืนเลย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ตัวใหญ่มากเนาะ
สองครับ
สิบสอง
ที่ว่าไปไปช่วยน้ำท่วม
อ๋อตัวนี้เหรอ
ครับที่ว่าไปกับวาเลนไทน์ครับ
ตอนนี้ไปช่วยน้ำท่วมกับวาเลนไทน์
ครับ
คือน้องฟ้าใสนี่เอง้
โอ ดาราดังนะเนี่ยคนเนี้ย
ดาราดังดาราดัง
น้องฟ้าใสไปช่วยน้ำท่วมด้วย
พี่ฟินนั่งขาไหม
โอ้มาละโอ้ตัวใหญ่
ว้ายเก่งจังเลย
อ๋อไปให้ตัวนู้นปิ้นไปให้ตัวนู้นด้วย
พี่ฟิน ตอนนี้เจอน้ำท่วม
โอ้ย
เออเจอน้ำท่วมอ่ะ
นนมาข้างหลังคนนี้ยังละ
โอ้ยมีอีกเหรอให้เหรอ
มีหำก็
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วหรอ
หมดแล้ว
โอ้อาหารหมดแล้ว
มีครับแต่ไม่ได้ตังค์ครับ
อ๋อไม่เป็นไรฮะ
เดี๋ยวมาใหม่
มาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะๆเนาะครับ
ยังไม่อิ่มเลย
นี่ชื่อปางช้างนะดูช้างดูดอยครับ
นี่นี่อ่ะ ถ่าย
ที่นี่ดูช้างดูดอยเนาะครับ
ใช่
นี่ไปเต้นกับช้างแล้วไปอยู่ใกล้ช้างเลยไม่ถ่ายรูป
ตื่นเต้นละ ปีนปีนเต้นกับช้างเร็วอย่างเงี้ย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 
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวเนี่ยดูสิ ไปเลยไปเลยไปใกล้ๆสิ
แกว่งตูดแกว่งตูดอย่างเงี้ย นี่
ไปเลยไปเลยเข้าไปเลย
เออเข้าไปเลย
ไม่เป็นไรอย่าช้างเต้น เดิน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 
หมูเด้งเหรอ
เข้ามาใกล้ๆสิเดินเดินเข้ามาใกล้ๆแหม
ตัวนี้อ่ะเออตัวเล็กอ๋อ
นี่ก็จะมีกล้วยมีอ้อยนะครับอ่ะเราขออุ่นอีกสักหน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับ
บูตัวนะกล้องไว้นี่นะ
ขออุ่นอีกสักหน่อย
ก่อนน้ำท่วมเยอะจ้างไว้ตรงใดคะนี่
ย้ายขึ้นมาไว้ตรงบนแล้วครับ
ทันหมดเนาะ
ทันนะที่ปางช้างแห่งนี้ทันนะครับ
ทันหมด
แล้วก็ได้ฮีโร่นะคือฟ้าใสช่วยน้ำท่วมด้วยเนาะ
เจ้า
โอ้ ครับ
หันหน้ามาหันหน้ามา
โอ้น่ารักมากครับ
หันหน้ามาหันหน้ามา
บนนี่บนบนอ่าบน
เออ
บนเอาบน
โอ้โห
น่ารักมากเลย
น่ารักน่ารักครับน่ารัก
เอา
ไป
ลงนั่งลงเลยนั่งลงนั่งลงนั่งลงลง
อ่ะรางวัล โอ้
โอ้โห
นั่งลง
นอนนอน
ลง
โอ้อยากกินแล้ว
เออเดี๋ยวให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยอ่ะ
ถอย
อ่าโอเค ครับ
เอา
แบดเปล่า
ไปเลยครับ ลงนะลงไอ้
ตอนนี้ดุไหมนี่
ไม่ดูครับไม่ดูมาพี่เอาเอามานอนที่ไอ้แป๊ะ
แต่ตัวใหญ่แล้วเนาะอายุอายุเยอะแล้วเนาะ
สิบสองปีครับมา
อ๋อสิบสองปีครับมามีฟิล์มมานี่ฟิล์มมานี่
โอ้ ชื่ออะไรคะ
เอามาท่านไทยงามครับมา
ใบตอง พายงาม
เร็วพี่มา
พายงามเก่งมากเอาไปละ
ไปไปแล้วครับโอ้ตัวใหญ่มากครับ
พี่เอามานอนลงกูก่อนแป๊ะ
เก่งอ่ะโชว์ช้างด้วย
เออ
นอนลงกู
โอ้เขาเชื่องมากเลยอ่ะ
ว้าว
ไปครับก่อน
ไปพี่ชิด
มันก็กว้างตรงนั้นมันแคบ
อ่ะ ค่อยๆป้อนค่อยๆป้อนค่อยๆป้อนครับ
มาพายงาม
มาพี่มาพี่ยืนลงมา
พายงามมามามา
ฟ้าใสกับพลายงามครับเนี่ย
โอ้โลเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้มาเที่ยวเยอะๆ
ลงมาลงลง ลง นั่งลงถอย ลง
โอ้
นะ
เก่งเก่งเก่ง
อ่ะก็ หลังน้ำท่วมก็ผ่านพ้นไปนะขอให้ฟื้นฟูโดยเร็ววันแล้วก็คนมาเที่ยวเยอะๆนะครับ มาอุดหนุนให้อาหารน้องช้างนะครับเนี่ยน้องช้างปางช้างนี่ก็น่ารักนะครับ
นั่งขาถ่ายรูปก็ได้นะครับ
พี่พี่นั่งขาไหม
เขาเชื่องมากเลยครับ
นั่งขาได้เร็วมาก
อันนี้น้องดูดอยนะครับอายุสามปีน่าจะเล็กสุดในปางช้างแห่งนี้เนาะ
ใช่ครับ
ครับน้องดูดอยนะครับน่ารักมาก โอ้โห
ตัวนี้ก็เต้นดีป่ะ
น้องดูดอย อันนี้เด็กสุดเด็กสุดในปางช้างละน้องดูดอย ขอบคุณครับ
ไปพี่ไปอยู่บน ขอรอบนึง
บน บน
น่ารักมากเลยอ่ะ
บน สูง
ผมเรียกหาเลย
บ๊ายบายฟ้าสายไปละ
บายบายบนบน
โอ้โหเก่ง
มาบายบายบนบนบน
บ๊ายบายพี่เทดู
บนบายบายบนบนบายบายดีบนบนบายบายดีบนบนบายบายดีบนบน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบายบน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 บายบายดีบน
บ๊ายบายโอ้โหน่ารักครับเขาเชื่องมากครับ
ลอดอุโมงค์ดีกว่า จุดนี้เป็นจุดที่ช้างอยู่กันนะคะพี่เบียร์
ครับ
ตอนนี้คือย้ายไปนอนข้างบนแล้ว โอ้วิวดูวิวหน่อยเนาะ น้ำเนี่ยท่วมหมดเลยนะน้องฟีดแถวเนี้ย
โซนนี้ท่วมหมดนะครับ แต่ตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ที่นี่เขาย้ายช้างพันธุ์นะคะ
ครับ
สวย
และที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
ที่นี่คือปางช้าง
อ๋อ มีวิวดูแม่น้ำแตงด้วยครับ
ไปดูวิวหน่อยโอ้ยเริ่มกันแล้วเหรอ
<laughs>
ช้างเท้าใหญ่มาก
ครับ
แล้วไหนคะ
ลือล้างยังเนี่ย
พาหลานน้อยมาเที่ยวด้วย
ช้างออกไปหมดแล้ว
แม่ทำไมช้างออกไปหมดแล้วอ่ะ
พามาดูวิว สักร่องรอยความเสียหาย ต้นไม้ไหลล้มจริงๆนะ
โอ้โห ต้นไม้ใหญ่ล้ม